สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆวันนี้ออกมากินข้าวหน้าบ้านนะคะ ใต้ต้นดอกแค ต้นดอกแคอันนี้ที่เอามาประกอบอาหารนะคะ ก็วันนี้ก็จะมากินนี่ค่ะ ส้มตำนะคะ ตำปลาร้าปูปลาร้าใส่กุ้งสดแล้วก็ใส่เล็บมือนางค่ะ แล้วนี่อันนี้อยากกินมากเลย เสียงเจียวจ้าวหน่อยนะคะ เสียงบ้านอื่น เนื้อย่างค่ะ ตั้งใจจะย่างให้มันดิบดิบกว่านี้นิดนึง เผอิญเดินไปนู่นไปนี่แล้วก็เลยได้ประมาณนี้ดีที่ยังแดงๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะ แคบหมูที่แม่ส้มบอกว่าเจียวแล้วมันไม่ขึ้นแม่ส้มก็ยัง เอ่อเอาใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงพอจะกินก็เอามาทอดใหม่กรอบค่ะ อันนี้ขออนุญาตวางไว้ข้างล่างนะคะ มาจ้ะเพื่อนๆ หาข้าวมานั่งกินกัน เป็นเพื่อนกัน วันนี้ส้มตำอร่อยมาก วันนี้แม่ส้มไปสวดมนต์มาค่ะ เลย กินข้าวช้าเลยหิวสั่นเลย แล้วก็มีนี่ค่ะ ขนมจีน ขนมเขาวงขนมจีนไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ แม่ส้มซื้อของเขามากิน ขนมจีนอันนี้มีมานานมากแล้วเพื่อนๆ ตั้งแต่สมัยแม่ส้มเด็กๆอ่ะ พอเวลาไปบ้านป้าอย่างเงี้ย ป้าจะต้องเวลาจะกินขนมจีน ป้าจะต้องบอกว่าต้องไปซื้อขนมจีนเขาวง ถึงจะอร่อย แม่ส้มก็กินมา เนี่ย อร่อยค่ะ นุ่มดี เก่าแก่เนาะ มาจ้ะ เริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้ไปสวดมนต์ที่วัดมาค่ะเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ พอดีไปสวดบทธรรมจักรเพื่อนๆเคยได้ยินไหม ธรรมจักร สวดเก้าจบค่ะ เก้าจบแม่ชีแม่ชีเขาบอกว่า ทำไมสวดเร็วจังทำไมเสร็จเร็วจังบอกว่าเสร็จแล้วหรอบอกเสร็จแล้วค่ะเขาบอกว่าบางคนน่ะสวดเขามาสวดบทนึงอ่ะ จบนึงอะค่ะครึ่งวัน แต่แม่ส้มเคยสวดเนาะก็เลย สวดได้ค่ะมาไม่พูดแล้วหิวมือสั่น หืม แซ่บ มือสั่นเลยเพื่อนๆน้ำลายกระเด็น อือหือ ค่อยยังชั่ว หืม นุ่มมาก ใบชะพู หิว น้องเว แซ่บจ้า เสียงเด็กข้างบ้านด้วย เมื่อวานไปซื้อเนื้อ รีบไปตลาดเร็วเลยค่ะ จะไปเอาสันใน ไม่ทัน ได้สันนอกมา นุ่มอยู่เหมือนกันค่ะ น้องบอกว่าไม่เหนียวเพราะว่าเขาเลาะเอ็นออก หืม อุ้ย ชีวิตวัยเด็กมีความสุขค่ะ เสียงหัวเราะ นึกถึงตอนเด็กๆ อืม มดกัด อืม มานั่งลงสวัสดีครับ
อยากมีกระต่ายอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
อุ้มฟูอ่ะ
มานั่งลงเล่า
มัง
อย่าถู บอกเพื่อนๆสิ
เพื่อนเพื่อนครับ
น้องไปได้กระต่ายมา
น้อง
น้องไปได้อะไรมา
กระต่าย
แซ่บค่ะ ผีเสื้อ เมื่อกี้ตอนที่แม่ส้ม จะเดินเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์แม่ส้มเจองูด้วยเพื่อนๆ ก็เลยบอกเขาบอกอนุโมทนาบุญด้วยกันนะกำลังจะไปสวดมนต์ <laughs> งูตัวยาวเชียวแต่เล็กน่าจะลูกงูค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยมีพิษหมดเนาะเพื่อนๆเนาะ อร่อยเนื้อ หืมม้า หืม แดงๆอะค่ะ หืม อืม เผ็ด อืม แซ่บเข้าไปถึงซวงเลย เผ็ด ชื่นใจ ผีเสื้อมาทักทาย อิ่มแล้วจ้า กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ